สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบกับผมครับผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวครับพี่น้องนะครับผม กราบสวัสดีพ่อพี่น้องกันเลยครับ มื้อนี้ครับผมนะครับผม วันอาทิตย์นะครับผม มื้อนี้กับผู้ใหญ่บ้านก็ผมก็เลิกงานเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่นะครับผม สำหรับคนที่นะครับได้รับสัญญาจ้างแล้วก็คือสิดีอกดีใจกันนะครับเนาะ เตรียมตัวกันเนาะนะครับผม ส่วนคนที่รอรอบต่อไปนี่นะครับ เป็นรอบของอุตสาหกรรมนะครับ พี่น้องรอเลยนะครับผม แน่นอนว่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับผม สำหรับคนที่ออกแล้วก็เตรียมตัวนะครับผม เตรียมร่างกายให้ดีนะพี่น้องเนาะนะครับผม ดูแลสุขภาพเด้อนะครับผม อันใดที่บ่สมควรสิไปก็อย่าไปคนหลายๆ นะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นโรคเป็นภัยนะพี่น้อง เดี๋ยวสิรักษาตัวบ่ทันการนะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็ดีใจนำนะฮะ สำหรับคนที่วีซ่าออกแล้วนะครับเนาะ สัญญาจ้างออกแล้ว บ่แม่นวีซ่า สัญญาจ้างออกแล้วหลายๆ คนนะครับเนาะ ออกหลายเติบนะครับผม วีซ่าเกษตรนะครับผม ก่อสร้างนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าเกษตรหลายแน่นะครับเนาะ นะครับผม วีซ่าเกษตรนี่ก็พูดง่ายว่าก็เป็นการเลือกรอบแรกนะ รอบแรกนะครับผม ของเกาหลีใต้ที่เขาเจ้าสอบตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่น้องครับผม เขาก็เลยมาเลือกต้นปีนี้นะครับเนาะ เป็นรอบแรกนะครับผม อาจจะมีก่อสร้างติดมานิดๆ นะครับผม บ่หลายนะครับ แต่ว่าเกษตรแล้วก็เกษตรปศุสัตว์นี่ก็สิหลายแน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ รอบนี้ผู้หญิงก็ได้หลายนะพี่น้องเนาะ ก็ฝากแสดงความดีใจนำนะครับผม ส่วนมื้อนี้สิมาแจ้งข่าวอีหยังวะตินะครับผม พอดีมีลูกเพจผมทักเข้ามานะครับผม มาสอบถามผมนะครับว่า พี่ครับ ขอคำปรึกษาแน่ ว่าซั่นว่า อ๋อครับ ขอคำปรึกษาแน่ พอดีมันมีคนมาบอกว่าเขาสิพาเข้าเกาหลีใต้นะครับผม โดยที่เขาสิหางานให้นะครับผม อ๋อ หางานให้นะครับ เป็นงานเกษตรนะครับผม เขาสิให้สัญญานะครับผม ปีกว่าๆ นะครับผม เขาสิให้สัญญาปีหนึ่ง ว่าไง เขาสิให้สัญญา 1 ปีนะครับผม โดยเขาสิออกเป็นวีซ่าเกษตรให้นะครับ ให้สัญญา 1 ปีว่าซั่นว่า น้องเขาก็สอบถามผมมาว่า มันมีจริงบ่นะครับผม เท่าที่ผมฮู้มานะครับผม การที่สิได้วีซ่านี่นะ การที่ได้วีซ่ามาทำงานเกาหลีใต้นี่เนาะ มันต้องมีการสอบนะครับผม ต้องมีการสอบ คืออย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้ว ต้องมีสอบ ต้องมีคัดเลือกนะครับผม ผ่านระบบของกระทรวงแรงงานเกาหลีใต้ แล้วก็กระทรวงแรงงานของไทยนะครับผม นะครับผม ต้องเป็นระบบแบบนี้นะครับผม ส่วนคนที่มาแอบอ้างว่าอีหยังอะ พาไปเฮ็ดงานได้นะครับผม แล้วก็สิมีวีซ่า การทำงานให้นะครับผม จ่ายเงินเท่านี้ก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่ง พอไปถึงเกาหลีแล้วให้จ่ายอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ผมก็คิดว่าบ่เคยมีนะครับ ระบบนี้ทางเกาหลีใต้เขาบ่เคยมีเฮ็ดนะครับ แบบนี้นะ เกาหลีใต้เขาบ่เฮ็ดนะครับ แบบนี้ครับผม คือก็ถ้าแบบผิด ถ้าเป็นแบบถูกกฎหมายนะครับผม มาแบบถูกต้องตามกฎหมายก็คือว่าผ่านกระทรวงแรงงานนะครับผม รอเวลาเปิดสอบแล้วก็สอบมาผ่านกรมแรงงาน ทางกระทรวงแรงงานของไทยสิแจ้งมื้อแจ้งเวรมาไปสอบกันมื้อใด อันนั้นแหละครับ คือว่ามาถูกต้องตามกฎหมายเป็นแบบนั้นนะครับผม ถ้าแบบว่าสามารถออกเป็นตั๋ววีซ่าให้ได้นะครับผม บ่ต้องสอบ บ่ต้องอีหยังนี่ อันนี้ผมว่าบ่มีนะครับพี่น้องนะครับ วีซ่าสำหรับแรงงานไทยนะครับผม เป็นวีซ่า E9 เท่านั้นนะพี่น้องเนาะ แรงงานไร้ฝีมือนะครับผม เป็นวีซ่า E9 นะครับผม ถ้าเป็นวีซ่า E7 ก็คือแรงงานที่ว่าแรงงานมีฝีมือนะครับผม นะครับ อันนี้คือวีซ่าสองตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดว่าสามารถเฮ็ดวีซ่าให้ได้นะครับผม สามารถบินมาเกาหลีใต้ได้นะครับผม เซ็นสัญญาเท่านั้นเท่านี้ปี บ่มีนะครับพี่น้อง ผมบอกเลยนะครับ ผมมื้อนี้ก็มาฝากแจ้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าอย่าสิไปตกเป็นเหยื่อนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ ผมบอกมื้อนี้ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจเบิ่งแล้วกันนะครับ ว่าพ่อแม่พี่น้องสมควรสิเชื่อเขาหรือบ่เชื่อนะครับผม เอาไปประกอบการตัดสินใจเบิ่งนะครับ ขอย้ำเลยนะครับว่าเกาหลีใต้นะครับผม มีนโยบายนำแรงงานแบบถูกกฎหมายเข้ามาคือวีซ่า E9 เท่านั้นนะครับผม วีซ่า E9 E7 นะครับผม นะครับผม ผ่านกระทรวงแรงงานสอบคัดเลือกเข้ามาเท่านั้นนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนใครที่แอบอ้างว่าเฮ็ดวีซ่าให้ได้นะครับผม โดยที่บ่ต้องสอบบ่ต้องอิหยัง นั่นล่ะครับ คือว่าเอาไปประกอบการตัดสินใจเบิ่งนะครับผมว่ามันเป็นจริงบ่นะครับ ส่วนเกาหลีใต้อีกอย่างหนึ่ง เกาหลีใต้เขาบ่ได้ปิดประเทศดอกครับ แต่ว่าเขาบ่ทันได้เปิดให้เป็นฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวเข้ามา 3 เดือนโดยบ่ต้องมีวีซ่าน่ะ บ่ทันได้มีพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ ฝากไว้นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้มีข่าวมาแจ้งเบาะแสประมาณนี้นะครับผม บอกเล่า 90 กันไปนะครับเนาะ ครับผม จั่งใดก็กราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับผม ทุกๆ ท่านที่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ผู้ใหญ่บ้าน Channel นะครับผม นะครับผม ได้มีข่าวสารมาบอกพี่น้องกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผม ก็มีข่าวมาแจ้งประมาณนี้นะครับน้อง เอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะครับเนาะ สำหรับว่าเงินบางทีก็เวลาเฮาเสียไปแล้วมันหายากนะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะ ฝากความห่วงใยไปทางพี่น้องชาวไทยเฮาเด้อนะครับผม อยู่เมืองไทยเฮา เงินช่วงนี้ยังหายากนะครับผม เอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับผม ตามที่ผมบอกมานี่เลยนะครับผม ดีบ่ดีก็ตัดสินใจเอาเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ มื้อนี้เพิ่งเลิกงานมานะครับผม บ่ทันได้อาบน้ำอาบหยัง ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดแชร์ หรือว่าทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับผม ในเพจผมก็ดี หรือว่าในช่องของผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ก็ดีนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ นะครับผม สำหรับการติดตามนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ทั้งหลายแหล่นะครับผม นะครับ มื้อนี้ผมลาไปก่อนครับพี่น้อง ซุบ สวัสดีครับ